ทำ balance นะครับ
โอ้โห โอ้โห
โอ้กระโดดขึ้นมาเลยอ่ะ
โอ้โห มีปลาวาฬหรือเปล่าเดี๋ยวก็โดดขึ้นมา โอ้โหปูเยอะมากโอ้พี่เบนทำอะไรนะ
แกะปูให้พ่อ
อ๋อแกะปูให้พ่อเหรอโอ้โหสุดยอดเลยวันนี้เอาไปสิบคะแนน
แม่หมดแล้ว พ่อเดี๋ยวแกะปูให้
เอาแกะปูให้โอเค
enjoy นะครับใช้เวลาอย่างเต็มที่
เช้าแล้วทุกคนอันนี้เราประมาณแปดโมงนะ เตรียมตัวไปดำน้ำกัน นี่มีอาหารเช้าด้วยนะ
อันนี้ไข่ต้มหรือไข่อะไรเหรอ
ไข่ต้ม
เป็นไข่ยางมะตูมลูกไข่ลวก
ฮะ อือวาย นี่ไข่ลวกไข่ลวกก็มีนะ อ่ะหมดแล้วอ่ะ กินต่อแล้วทุกคน ระหว่างรอ อ่าเสร็จแล้วนี่น้ำมันอะไรด้วย เตรียมไปดำน้ำกัน อ้าวทำไมทะเบียนลำปางอะครับ
ไม่แต่ข้างหลังขากลับได้นั่งแน่เพราะเราเปียก
ไป
เอาของไว้ตรงไหน
เป็นไง
ไม่ได้กินอ่ะพี่ก็เลยลองเช็คดู
เวอร์ เดี๋ยวจะโดน
<laughs> ไปไหนโซ
ไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำ
โอ้ไปเล่นน้ำเหรอเล่นน้ำกินน้ำทะเล
เดี๋ยวพอลงน้ำทะเลจะมีต้องมีคนกลัวแน่สามสามสามตัวเล็กเนี่ย
อืม
โซบอกคนแรกใช่ไหม
รับคนเพิ่มนะ เด็กเด็กๆอยากนั่งหลังกันแล้วก็ย้ายจากข้างหน้ามาข้างหลัง นี่ เอานะปิดแล้วนะ เอ้ยจ้ะ บ๊ายบาย เลอะหน้าไปเลยว่ะ อ่ะ ลงมา ฮึบ อาเดน ถึงแล้วทุกคน เดี๋ยวเราเตรียมตัวก่อน เราก็เขาก็เตรียมตัวใส่ชูชีพไปนะทุกคน เด็กเราพร้อมเด็กเราเตรียมชูชีพมาเอง <laughs> ใจเย็น ไป พร้อมแล้วนี่ เตรียม เรียบร้อยแล้วก็ คันนี้เลยอาไปจ้าเราไปดำไปที่หนึ่งอันนี้เรามาเอา ชูชีพกันก่อนนะ ฮึบ ท่าเรือแล้ว นั่งรถมานะไม่ต้องเดิน อ่าลงเรือใหญ่ด้วยวันนี้
เราจะปล่อยลูกปูม้ากันก่อนนะครับผมปล่อย
ไปครับเอาปล่อยลูกปูม้าก่อน
ก่อนก่อนก่อนไปนะครับจะรวมตัวกันสักนิดนึงเราจะถ่ายรูปเก๋ๆนะครับ
ถ่ายรูปเก๋ๆไม่ได้ถ่ายเราหรือเปล่า ไหนปูม้าเหรอ เฮ้ยปูจิ๋วไง อยู่ข้างในไม่แดงๆนะคือปูลูกปูไง ลูกปูม้านะทุกคน
มาเลยครับ
อันนี้ไปช่วยเขาจับอ่ะ
อธิษฐานด้วยนะครับ
อ่านี่ปล่อยลูกปูม้า
ขอให้เกิด ร้อยเท่าพันเท่านะครับ
อ่า ไปนั่งเรือกันทุกคน
ไปจานไปแล้ว
แฮปแฮปแฮป ไปครับ อ่าไปจ้าโทรมาโทรมา
ถ้าได้ข้างล่างจะได้
ออกแล้วทุกคน
โหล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  test โหล test กัปตันของเราวันนี้จะขับเรือโดยกัปตันนภาสครับผมขอเสียงให้นภาสด้วยนะครับ
เย้
คนต่อไปนะครับผมช่างภาพสุดสวยของเราเงือกน้อยจะถ่ายรูปใต้น้ำและกิจกรรมทั้งหมดให้กับเราคือน้องพลอยครับผม ถัดไปที่ด้านหน้าครับผมหัวหน้า staff ของเราครับผมนั่นคือพี่แท็กครับผมพี่แท็กจะคอยดูแลทุกคนนะครับ
เย้
หัวหน้าคนที่สองหัวหน้า staff เช่นเดียวกันนะครับผมสวัสดีหน่อยครับผมพี่อุ้ครับ และ staff ฝึกหัดของเราครับผมน้องมาร์คครับผมคนนี้เก่งมากๆครับ
เย้
และสำหรับตัวผมเองขอแนะนำอย่างเป็นทางการนะครับผมชื่อว่าพี่โอ๊ตนะครับวันนี้รับหน้าที่เป็นไกด์แล้วก็รับหน้าที่ในการดูแลลูกค้าทุกๆท่านอย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ใครมีความต้องการอะไรไม่ว่าจะเป็นในส่วนของยาแก้ปวดหัวยาแก้เมาขนมอะไรลงน้ำเป็นตะคริวอะไรสามารถเรียกพี่โอ๊ตได้ตลอดเวลาเลยนะครับ วันนี้เราจะเดินทางกันประมาณสี่สิบนาทีนะครับผมเราจะไปถึงเกาะล้านเป็ดเป็นเกาะแรกนะครับ บริเวณเกาะล้านเป็ดนะครับผมเราจะใช้เวลากันหนึ่งชั่วโมงเต็มๆนะครับผมเกาะนี้นะครับจะเด่นมากๆเลยในเรื่องของดอกไม้ทะเลนะครับผมเวลาที่แสงอาทิตย์นะครับสาดส่องลงมาสู่ผิวน้ำและดอกไม้ทะเลดูดแสงลงไปมันจะบานสะพรั่งและ
ถึงเกาะร้านเป็ดแล้วนะ ตัวคือมันตัวมันเหมือนเป็ดนี่แหละ ถ่ายรูปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเขาก็ปล่อยลงดำน้ำ
เบนมานั่งทางนี้อย่าเกะกะ
ด้านกินกบอ่ะ
นี่ไปกันแล้ว พี่สตาฟกำลังจะลากแล้ว
นะ
อยู่ตรงนี้หนึ่งชั่วโมงนะทุกคน
แล้วก็ใส่พร้อมกับรองเท้าเลยลูก
บอกว่าไม่ต้องรีบนะ
ใส่รองเท้าก่อนแล้วก็ใส่เข้าไปอ่ะ
นี่เรือใหญ่เรือใหญ่เพิ่งจะมา โอ้มีโดรนด้วยเรือใหญ่มีโดรนด้วย
โอ้ย
เดี๋ยวพี่เทนเร็ว
ตกนะคะ ดีค่ะดีค่ะ
พี่เบนสู้ๆ
เวลาหนูใส่ snorkel น่ะใส่ไม่อยู่เหนือใบหู
ว่ายน้ำไม่ฉ่ำใส่แขนยางนะคะว่ายน้ำไม่ฉ่ำว่ะ
ถ้า snorkel มีปัญหาเรียกพี่ staff นะ
เอาพี่เทนไปแล้วพี่เทนไปแล้ว
ทำเหมือนนางเงือกค่อยๆต
พี่เบนลงีเลย
ถ้าไม่ไหวจับเชือกดึงกลับลูก
ลงเลย
เห็นยางอีกอันนึงไปไหนให้น้องเกาะข้างล่าง
หลายรอบแล้วเนี่ยเหรอไป หลายรอบไปเลย
น้ำจะเทือนเลยเอาจะ
ไม่ถึง
กล้า
มาวินไงพออาศัยวินแล้วก็ตีนะ
เออ
นี่
วันนี้น้ำสุดยอด
เป็นไง
น้ำใสมากๆครับ
เด็กสนุกกันใหญ่เลย โบกมือหน่อย ไหนเอาพี่โทรมาแล้ว ขึ้นมาสนุกไหม
อยากเล่นอยู่
ไหนเอ้ยรองเท้าด้วยเหรอ
อยากเล่นอยู่อ่ะ
โอเค อยากเล่นอยู่เหรอ แม่ ถูกไหม
ลงไหม
มามานู่นเกาะดูโชว์ ข้างหลังข้างหลัง โอ้โห โซไปเกาะนู่นดิ เอา นี่นะเขาจะบอกว่าจะเปิดเพลงมันๆแล้วให้เด็กเต้น เอาขอเพลงหน่อย นู่นคุณแม่ไปไหนแล้วคุณแม่อะ เอาเบน <laughs> ล่วงไปแล้ว เต้นเลย <laughs> เอาเต้นหน่อย
เอาไม่ไปยืนเลยนะเก่งไหม
<laughs> แม่มาแล้วไปถ่ายรูปใต้น้ำมาเดี๋ยว ดูรูปนะ ว่ารูปเป็นไงเดี๋ยวเขาจะส่งให้ดูในไลน์กลุ่ม
ยังไม่ได้ใส่แว่น
เป็นไงได้ไหม
พ่อไปถ่ายรูป
ไม่
ดีดี
ไม่อยากลงเลย
ลงดิ
โอ้ยปลาอะไรไม่รู้ปลาอะไรไม่รู้
ปลาอะไรอ่ะ
ทุกคนทุกคนปลาอะไรไม่รู้ เฮ้ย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 
มันคือปลาโอค่ะเราจับได้เราไปย่างเย็นนี้เลยนะคะ
โอ้
มันโดนไล่จาก
แปลว่าข้างล่างต้องมีตัวอะไรแน่เลย
อย่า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 มาฝั่งนี้เยอะนะครับเดี๋ยวเรือคว่ำนะครับ
อ๋อ ข้างล่างต้องมีตัวอะไรแน่เลย
ทำ balance นะครับ
โอ้โหโอ้โห้
โอ กระโดดขึ้นมาเลยอ่ะ
โอ้โห มีปลาวาฬหรือเปล่าเดี๋ยวก็โดดขึ้นมาเฮ้ยเทนมาดูเทน
พี่วานพี่วานส่งเรียบร้อยแล้วบอก
อ่ะอันนี้โทรโทรมาบอกหรือยัง
นู่นกำลังจะลงแล้ว เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเอ้า นู่นนู่น ให้ช่างตากล้องลงไปก่อนนะเอ้าฮุบไปแล้วแม่ลงไปแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นภาพให้ดูนะทุกคน
ลูกค้าขามาค่ะ
แชะแชะแชะ เนี่ยแม่อยู่นะขึ้นไปแล้วแม่ขึ้นไปแล้วเห็นไหม เป็นไง
คนจะลงไปช่วยแล้วนะคะ
เป็นไง นู่นเดี๋ยวแม่มาแล้วเนอะ ไงสวยไหม <laughs> สวยไหมสวย
หู เผลอหายใจ
อ๋อเผื่อหายใจเข้าเลยเหรอ
เออมาเข้าแล้วแบบเหลืออีกตั้งครึ่งทางอ่ะ
อ๋อ
ที่มันต้อง ขึ้นอ่ะปวดหู
อ๋อ นี่ไม่ใส่ชูชีพแล้วอ่ะโอ้ไม่เทลงไปแล้ว ถอดชูชีพแล้ว เป็นไง
ไม่ได้ใส่ชูชีพตั้งแต่ไป
สบายเออเป็นไง สบายสบาย ใส่ฟินนะขา โอ้โหดำไปแล้วดำไปแล้วดำไปแล้วไปขัดเพียงใต้ท้องเรือหน่อยเร็ว อันนี้อยู่ไหนครับพี่
อยู่ธนาคารปูจังหวัดชุมพรบนเกาะยอครับผม
ไปดูกัน ครับ เอาไปไหนกันอ๋อนี่เขามีห้องน้ำให้ด้วยนะทุกคน ห้องน้ำเข้าได้เลยนะ นี่เราซื้อทริปแบบว่ามีอาหารกลางวันด้วยนะ อ๋อนี่นะเป็นธนาคารปูนะครับ นี่ปูที่เราปล่อยมาเช้าไงใช่ไหมเบน อือหือลิ้นลิ้นพ่อจะพันกันนิดนึงนะกินแก้ควยมีฟองมา ปะเดี๋ยวเล่นกันโอ้ยนี่ปลาเต็มเลยใช่เบน เห็นไหมน่ะปลาจิ๋วปลาจิ๋ว เอ้ยไม่โดนนะโอ้เนี่ย วิวสวยมากอ่ะดู ไปไปดูกันว่า เราไม่ซื้อเป็นแบบทริปบุฟเฟ่มานะเราแบบ เป็นข้าวนะ โหดูดิทุกคน สวยมากสวยมาก โอ้โหเด็กไปแล้ว เป็นไงเป็นไงนี่แบบเป็นแบบ เป็นห้องกระจกนะเป็นโต๊ะเป็นโต๊ะกระจกนะ โอ้โห นี่นี่นี่มา นั่งโต๊ะไหนดีเราโต๊ะนู้นไหม
อยากขายได้
โต๊ะมุมไหม เกี่ยขาได้ด้วยเดี๋ยวดูใครจะตก ไปไปนั่งนู่น
เอาตัวนี้ ตัวนี้
โต๊ะริมไหม ไปดีกว่า ไปโต๊ะริมดีกว่า อ๋อโต๊ะหกเหรอ อ๋อนี่ไงโต๊ะหกเออโต๊ะนี้ดีกว่าไม่มีใครบัง
เอออันนี้ได้
ไป ได้ครับได้ อ่าเดี๋ยวพ่อไปเดินเล่นก่อนนะเดน เดี๋ยวพ่อไปเดินเล่นก่อนนะ นี่เห็นไหมดีมากอ่ะ นี่น้ำเขาก็มีให้นะ เอ้ย นี่นะเกาะยอชุมพร
หนาว
ที่ไหนนะเบนเกาะยอ
ยอจี
ชุมพรนู่นน่ะ สวยมากเสร็จแล้วก็เราก็ไปเดินเล่นได้ข้างบน
อันนี้อะไร
ถ้าใครไม่ซื้อทริปมานี่เราก็เห็นนะว่าเขา มีแบบคิดเป็นหัวนะไม่ไม่เท่าไหร่เราลองหาข้อมูลดู นี่นะกินปูห้อยขา นี่สวยมาก ไปดูกันเห็นเด็กบอกว่า พี่เทนบอกว่าไปมาแล้ว โอ้โหแบบสวยมากด้วย ไหน อ๋อบอกแม่ใช่ไหม โต๊ะหกเอากระเป๋าวางไว้แล้วนี่เขามีห้องน้ำให้เข้าด้วย เราไปดูกัน นี่นะแบบนี่อาหารนะห้องน้ำ แล้วข้างหลังนี่เป็นแบบจุดชมวิวนะเราเดินมาดูก่อน อ้อ จริงๆไม่ต้องกินข้าวแล้วเดินมาเดินนะเนี่ยแต่แล้วว่าเรามาถึงแล้วแบบเรายังฟิตอยู่ไง เรามีของกินเล่นระหว่าง ระหว่างคอยบนเรือละ โอ้โห เฮ้ยลิงหรือเปล่าเนี่ย นี่มันลิงหรือเปล่า
มันหักอ่ะ
แล้วพี่เบนอะ
ไปดูแล้ว
โอ้ยนั่นก็เจอลิงอีกตัว ระวังตกนะ เนี่ยมันเดินเล่นได้เขาว่าเดินได้รอบเกาะนะ เฮ้ยสวยมากเลย สวยจริง อันนู้นบ้าน บ้านอะไรนะเขาเกียบตะเกียบอะไรทุกอย่างนี่แหละเดี๋ยวไปอีกสองวัน นี่เห็นไหม มันมีทางวน เอ้ยอืม ต้องเดินเดินระวังเลยนะมองทางด้วย ทางนี้มั่ง ให้เด็กไปกันเองสองคน โอ้โห สวยจริง เป็นไงเด็กเดินรอบเกาะใช่ไหม ได้เนาะ
มีที่หาย
สวยไหม ที่ถ่ายรูปเยอะใช่ไหมอ่ะไปกินข้าวกันนู่นไปนู่นอ่ะไปนู่นอีกหน่อยนึง
อืม
เดี๋ยวรอบเกาะแล้ว โอเคไปดูไปดูให้รอบแล้วเดี๋ยวไปนั่งกินข้าวกัน เมื่อกี้พ่อเดินไปแล้วแหละ โอเคไหม เอามาไปกินข้าวไปเร็ว ไป
มันวนอ่ะ
เออมันวนเป็นวงกลมไงเกาะมัน
ก็ดีนะ
เกาะมันเล็กนิดเดียวเอง ไป กินข้าวกัน
เดี๋ยวจะพาโตไป มีต้นหนามด้วยตรงนี้
อ๋อหนามเยอะใช่ไหมไป
ต้นหนามอ่ะ ไม่มีใบอ่ะ
อยากให้เด็กเดินไปก่อน <laughs> ไปกินข้าว กินข้าวเกิน เฮ้ยเอ้ยนี่รองเท้าเราใส่รองเท้าทะเลนะ นี่ห้องน้ำเขาก็มีดีมากไปดูกับข้าวกัน เราซื้อเป็นแบบข้าวกล่องมาไม่ได้ซื้อเป็นแบบบุฟเฟ่ต์อาหารทะเลนะ พี่เรนเข้าน้ำเสร็จแล้วไปเจอที่โต๊ะนะ โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โหปูเยอะมากโอ้พี่เบนทำอะไรนะ
แกะปูให้พ่อ
อ๋อแกะปูให้พ่อเหรอโอ้โหสุดยอดเลยวันนี้เอาไปสิบคะแนน
แม่หมดแล้ว พ่อเดี๋ยวแกะปูให้
เอาแกะปูให้โอเค
enjoy นะครับใช้เวลาอย่างเต็มที่นะคะ
แกะปูเสร็จแล้ว
บ่ายสามโมงมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับ
กินกันนะ หืมดูอะกับข้าวเยอะมากเขาบอกว่าถ้าหมด
ให้
หมดก็เติมได้นะ นี่พี่เป็นแกะกุ้งให้พ่ออยู่ กินก็ไม่หมดอ่ะมันเยอะ
เยอะเกิน
เยอะเกินอร่อยมากทุกคนแนะนำนะแนะนำ
ขนาดน้ำยังไม่เยอะอ่ะ ถ้าดูน้ำดิ
น้ำน้ำยังเยอะเลยอ่ะ
น้ำยังเสีย
เอาปูที่แกะกระดองแล้วมาให้แม่อันนึง
นะ รอกินกินข้าวต่อนะ
ปูที่แกะ
ถึงเวลานัดแล้วทุกคนสามประมาณสามโมงนะ นี่พี่เทนขึ้นก่อนเลย กินข้าวเสร็จแล้วเราก็ไปเดินย่อยรอบเกาะนี้มาเล็กมากเดินนิดเดียววิวสวยมาก ไป อ๋อ เฮ้ยเชื่อ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไป เทนก็ไปแบบฝั่งเสบียงกันเลย ไป
อยากเอาน้ำสีแดงอ่ะ
นั่งจ้า เรือไปแล้วไปพาไปเที่ยวต่อ อ่าเกาะยอนะทุกคน อาหารอร่อยมาก เห็นว่าจะพาไปเล่นน้ำนิดนึงแล้วเดี๋ยวก็สกีกลับนะ ถึงที่พักก็ประมาณฝั่งประมาณสี่โมงสี่โมงครึ่ง เราจะเล่นกระดานโต้คลื่นกันทุกคน เอาไปเอาว่าไปแล้วหนึ่งยังไม่ไปไหนเลยเอาพี่เบสไป โดนห่างๆเรือหน่อยนะ โซหยุด นี่ทุกคนเห ส่งโปรไปเล่นเลย โอ้จับมือได้มือเดียวด้วยโอ้โหมือเดียวด้วย หลายเว้ย พี่เบนไป รอก่อนรอก่อน เป็นไงเรา ซ้ายกว่าซ้ายกว่าโอ้โหเว้ย โอ้แน่นอนเว้ย โอ้โหเว้ย อ้าวจานแม่แล้ว พร้อมไหม พร้อมไหม
จับโคนเชือกค่ะโคนอ่ะ
มีคนให้กำลังใจเพียบเลยนะ ได้แล้ว ปล่อยมือหน่อยปล่อยมือ <laughs> เนี่ยวนแล้วคล่องแล้วคราวนี้ เออ
ข้างหน้าไม่มีใครอยากเล่นด้วยเหรอ พี่มาจะไปบอกพี่ว่าใครอยากเล่นกระดาษโต๊ะขึ้นนะคะ
ส่งตัวแทนมาสองคน
อ่าตอนนี้ก็มาถึงตาพี่โซของเราบ้างแล้ว นู่น โบกมือหน่อย อ่าพี่เขายืนแล้ว นี่คนให้กำลังใจนะ นี่เป็นให้กำลังใจอยู่ พี่เทนอยู่นู่น อ่ายืนแล้วยืนแล้ว เป็นไงบ้างพี่โซ อ่าไหนพี่โซอยู่ไหน อยู่ไหน พี่โซเป็นไงบ้าง
พี่โทเป็นไงบ้างคะ สนุกไหมคะ
สนุกไหม เอ๊ไปพักผ่อนพักผ่อน
ไม่กลัวด้วยโอ้พี่โตบอกว่าไม่กลัว
โอ้โห
ไปสักอีกร้อยรอบเลยนะคะ
ไป
แต่หน้าแบบ
ไม่จบไม่จบ <laughs> ต่อ ไอ้เนี่ย ยืนคู่
เทน เทนมันลีลาเทน
เอาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดิ ลากกลับฝั่งเลยครับ
กลับฟังได้เลยค่ะกลับฟัง
<laughs> หน้าเป็น
แกงโยงแกงโยง
พี่โตไหนพี่โต นี่พี่โตเรา เรือเด็กเรือ คนให้กำลังใจเพียบ
มาใกล้ๆหน่อย จับมือหน่อย
จับมือ
เอาเอา
ก่อนไหมโอ้โหย
แหม
แย่ง
ไอเทนชอบ
ก็มาถึงฝั่งแล้วทุกคน เป็นไง
วันนี้เป็นไงเด็ก
หนาว
โซเป็นไงวะพี่โซเป็นไงวันนี้เป็นไงสนุก
สนุกไหมโอ้โห สนุกมากนี่เรือเรา
ลูกถามผู้นำเหนือความหนุกหนาน ผู้นำเหนือความหนุกหนานน้องโมดค่ะโมซี่
เชิญได้นะทุกคน
โอเคมากๆครับ
ครับ
เลยนะคะมาชุมพรดำน้ำวันเดย์ทริป อะไรนะ พึ่งหลวง
Energy ทบไปร้อยตอนนี้เหลือแบบเหลือแบบเก้าสิบเก้าอ่ะ
พึ่งหลวง
ยังเหลือเยอะอยู่เลย
ยังเหลือเยอะอยู่นะ
พึ่งหลวงนะพึ่งหลวง
พึ่งหลวงพุ่งเหลือ
อ่า ฝากติดตามต่อนะครับว่าพรุ่งนี้เราจะไปไหนกันต่อ
วันนี้หน้าดำพอละ
โอเค
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ